สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวในวงการบันเทิงเนี่ยก็ไหลเข้ามากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะเพจจอมแฉชื่อดังเนี่ยมีการออกมาเปิดข้อมูลร่ายยาวใช่ไหมคะหลายคนอาจจะจำได้หรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะออกมาแฉถึงพฤติกรรมของพระเอกบางคนที่ต่อหน้าแบบดีดีแต่พอถึงเวลาเนี่ยกลับไม่ได้อะไรสักอย่างทีนี้ค่ะจนถูกนำมาบ่นในเพจนะคะซึ่งชาวเน็ตค่ะก็ออกมาเผยอักษรย่อไปเพิ่มเติมให้ทำนายกันด้วยนะเป็นอักษรย่อมอมาเนี่ยแหละค่ะพร้อมกับมีการตั้งคำถามว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยต้องโบยใครดีนะไม่ทราบเหมือนกันว่าเพจดังกล่าวเนี่ยจะกล่าวถึงพระเอกคนไหนหรือเปล่านะคะแต่งานนี้ค่ะมีคำใบ้ให้ชาวเน็ตได้ทายกันก็คือ เหมือนว่าเพจดังเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ายังไงคะผู้ชมค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเพจดังๆมีอยู่ไม่กี่เพจค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ๊มอย108ค่ะเพิ่มเติมก็คือรายยาวเป็นหางว่าวใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าไปอัดอั้นตันใจจากที่ไหนมาบางคนก็อยู่ได้เขาบอกนะคะบอกว่าบางคนเนี่ยพระเอกบางคนนะอยู่ได้ก็เพราะว่าแฟนคลับบางคนก็อยู่ได้เพราะว่าสื่อเนี่ยให้ความสนใจแต่ทุกวันนี้เนี่ยบางคนก็ทำตัวเรื่องเยอะแล้วก็นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่โอเคเทวดาก็เรียกพ่อนะจ๊ะต่อหน้าเรานี่พูดดีดีครับครับอะไรก็ได้ครับแต่พอถึงเวลาเนี่ยกลับไม่ได้อะไรสักอย่างเรื่องนี้ตูไม่รู้จะโทษพระเอกหรือว่าโทษผู้จัดการที่ทำให้ดูเข้าถึงยากแต่ผู้จัดการที่ดีเนี่ยก็น่าจะรู้วิธีที่ทำตัวยังไงให้อยู่ในวงการได้ยาวๆนะคะคุณผู้ชมขาอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะ พอเสร็จปุ๊บเมื่อวานเอาอีกค่ะงานนี้นะคะก็ทำเอาขาเผือกเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยค่ะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะคะเมื่อล่าสุดค่ะวงในนะคะมีการลือสะพัดบอกว่าพระเอกดังเบอร์ต้นๆเนี่ยย่องพาสาวนอกวงการนะมาเล่นจ้ำจี้ไม่ซ้ำหน้าค่ะซึ่งทางคุณเต๋าทีวีพูนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์บอกประมาณว่าแบบเอ้ยเนี่ยคืออะไรอ่ะชอบพาสาวนอกวงการเนี่ยมาเล่นจ้ำจี้ บอกพิกัดด้วยนะคะคอนโดเนี่ยแถวแถวย่านเกษตรนวมินทร์ขึ้นลิฟต์คนละครั้งนะอารมณ์เหมือนประมาณว่าผู้ชายขึ้นผู้หญิงขึ้นไปก่อนแล้วผู้ชายขึ้นตามขึ้นคนละครั้งแต่ไปจบที่ห้องพระเอกคนนั้นแหละทุกคนเลยเอาเข้าไปทำอะไรกันหรอสงสัยอ่ะอันนี้อีกเรื่องนึงแล้วนะคะผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะไม่หยุดค่ะมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเรื่องเมาส์ในวงการบันเทิงอ่ะเนาะมันก็เข้าใจค่ะวงการมายาก็ต้องมีออกมาให้สืบหาคำใบ้กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะไม่รู้จะใบ้อะไรนักหนาก็เดายากไปหมดแล้วเอาคนนู้นคนนี้มาปนกันจนเขาจะฟ้องแล้วค่ะคืออย่างนี้นะคะ เรื่องเมาส์มอยเรื่องใหม่เนี่ยมันก็คือเรื่องราวของคู่รักคนบันเทิงที่ได้ฉายาว่าคู่รักจอมลวงโลกอ่ะอันนี้ keyword ที่1นะคะก็คือคู่รักจอมลวงโลกละ1ละ2ก็คือเขาบอกว่าไม่ได้รักกันจริงๆหรอกแล้วก็ที่เห็นว่ารักกันเนี่ยเป็นเพราะผลประโยชน์ล้วนๆ1จอมลวงโลก2คบกันเพราะว่าผลประโยชน์แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นค่ะผู้ชมขา จะมีการเล่นละครแบบว่าต ตารักกันมากหวานกันมากอะแถมยังเป็นคู่รักที่มีงานที่ต่างประเทศด้วยนะแฟนคลับมากมายก็เชียร์ให้เข้าประตูวิวาห์กันสักทีอะในเร็วๆวันนี้เนี่ยการแต่งงานนี่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของทั้งคู่มันจะยังไงต่อนะคะเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยก็ยังเป็นชายแบบที่ชายไม่ใช่ชายจริงๆส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็หญิงไม่แท้เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะหนึ่งเลยก็คือ เป็นคู่รักลวงโลก2คบกันเพื่อผลประโยชน์3ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้อะไรหรือใดๆนะคะเหมือนว่าอาจจะต้องมีการ คบกันเพื่อว่าเหมือนอยู่ด้วยกันเพื่อผลประโยชน์เนาะแล้วก็อาจจะแบบชอบเพศเดียวกันหรือ LGBT ใดๆนะคะก็เรื่องราวนี้ค่ะถ้าใครรู้นะคะก็มาเม้าท์มอยกันได้นะคะมันอะไรยังไงกันคะคุณผู้ชมขามีให้เม้าท์มอยกันได้ทุกวันเลยค่ะใครพอที่จะมีข้อมูลนะคะคุณผู้ชมขาลองเม้นใบ้ให้เป็นการบ้านก็ได้จ้ะเผื่อมีคนรู้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยชาวเน็ตรู้ยิ่งกว่าวงในอีกจ้ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม